มะเฟืองหวานมะเฟืองหวาน เก็บมะเฟืองหวานกินแล้วนะจ๊ะ วิตามินซี แคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุอาหารเยอะดี ถ้าบ้านใครมีเยอะๆ กินไม่ทันก็เอาไปทำปุ๋ยหมักนะจ๊ะ เก็บกินได้เลย เอาเม็ดไปเพาะก็ได้เนี่ย หวานเป็นมะเฟืองหวานที่อยู่ในกระถาง 22 นิ้ว เขาติดดอกออกผลให้เรากินบ่อยๆ เราก็ยังไม่รู้ว่า เขาจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดอายุไข เพราะต้นไม้ในกระถางอายุเขาจะน้อยกว่าลงดิน อายุสั้นกว่า เพราะฉะนั้นก็ดูแลเอาใจใส่ ตัดแต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ยให้อาหารเขา ไปจนกว่าที่เขาจะหมดอายุไข หลายปีแล้วนะเนี่ยมะเฟืองหวานในกระถางเนี่ย อะไรที่ปลูกในกระถางเราก็จะได้กินผลถ้าเราดูแลแบบดีๆนะ ให้ปุ๋ย ให้อาหารอย่างสม่ำเสมอ โอ้โหจำปีแม่ บานหมดแล้ว ชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทา สายหยดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง พอละ อันนี้ผักหวานบ้านตัดกิ่งปักชำเนี่ยที่เห็นในหม่องเนี่ยตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นเลย แล้วก็เอากิ่งตรงเนี้ยเอาไปปักชำไปทั่วหมดเลย ให้ดู แค่นี้นะจ๊ะ ไปละทำงานต่องานเยอะพามาเก็บมะเฟืองเฉยๆ สู้ไปด้วยกันลงคลิปสั้นสลับคลิปยาว ไม่ต้องสนใจยอดวิว เพราะช่องพวกเราเป็นช่องอะไรหรือเปล่า เป็นช่องเจาะกลุ่ม เพราะฉะนั้น คนที่จะมาดูเราก็คือกลุ่มคนรักการปลูก มือมาหัดปลูก เท่านั้น นะจ๊ะ ไม่ต้องซีเรียส ลงไปแบบรัวๆนี่แหละ หรือจะพาทัวร์ผักสวนครัวดี ดีไหมเอาสักหน่อยไหมไหนๆก็ไหนๆละ ยังไม่ได้กวาดนะเนี่ยไม่อยากให้ดูเลย อันนี้ปลูกไว้กินยอดก็ได้มะละกอ เอาเม็ดมาโรยๆไว้ ยอดอ่อนเขากินอร่อยดีนะ อร่อยจริงๆดูผักหวานบ้านที่ตัดกิ่งปักชำนี่เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเห็นว่า เนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเอาเมล็ดไปเพาะก็ได้ ร้อยเขาแก่ๆข้างในหรือเขา ถ้าเขาแก่มากๆเขาก็แตกเองนะ ไม่ซูม ตัดกิ่งปักชำมาติดง่ายดี ขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งปักชำมาติดง่าย มะละกอกินยอด อร่อย ปลูกไว้กินยอด อันนี้หมอน น้ำอ้อตุรกีของน้องหนวลเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด มัมรี่เขาตาที่แอดดักคอมพนมช่องเดโชสุกอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุกอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่ท่อมพี่ท่อม ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะไปอุดหนุนกันพวกเราติดต่อหาซื้อนู่นนี่นี่นั่นมาที่ช่องพวกเราดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามีหน้าร้าน มีตัวตน มีเบอร์โทรศัพท์แจก น่ารักนะน้องบีทำขนมด้วยนะ โอ้ทำขนมน่ากินมาก หารายได้ขยันขยันน้องบี น่ารักเป็นที่สุด ส่งมาให้ดูในไลน์โอ้โหอย่างน่ากินเลย โดนัทจิ๋ว อย่างน่ากินเลยว่าจะให้อาเฮียซื้อมาให้ทำมั่ง นี่ อันนี้แป้นชราพรไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ที่พี่กบกับพี่ฝนให้มา ตอนนั้นให้มา ให้เมล็ดพันธุ์มาเราก็มาเพาะได้ตั้งหลายต้น รอลุ้นว่าจะได้กินคือน้ำเยอะอะเนื้อเหลืองและน้ำเยอะมาก เราคอยตัดแต่งยอดเขา อึ๊บ เดี๋ยว เราจะต้องบำรุงดีๆหน่อย ดินไอ้หมองนี่ยังว่างๆอยู่ ยังไม่รู้จะเอาอะไรมาวาง พลูแม่งามไหม พลูแม่เลื้อยเป็นแบบ เป็นทิวแถว ฮะ นี่ขี้เหล็กขี้เหล็กแตกยอดอ่อนๆมานะ เอาไปกินได้เอาไปแกง ประโยชน์เยอะนะขี้เหล็ก เราจะเอาไปทำน้ำหมัก ปุ๋ยหมัก น้ำหมักไล่แมลง ขี้เหล็กนี่เขามีสารพิษไงเขาถึงเอาไปทำกำจัดปลวก พวกปลวกพวกมดแมลงได้หมดเลย เหาเหว ก็หมักได้เนี่ยเอามารวมกับใบน้อยหนาเนี่ย นี่ใบยะนาง พันต้นใบยะนางนี่ตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะ ตัดกิ่งตัดใต้ข้อเขาแล้วเอาทิ่ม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  ไหน เนี่ยตัดไปแล้วก็ทิ่มทิ่มลงดินเลยเนี่ยติด ตัดใต้ข้อนะแล้วก็ทิ่มลงดิน ได้ใส่ถุงมือ มะยมมะยม มะยมตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย ตัดแต่งไปจน เดี๋ยวก็โตพอโต เนี่ยเอาก้านเอายอดเขาไปปักชำเนี่ยตัดไปปักชำก็ได้ตั้งหลายต้นแล้ว มะยมเนี่ย ปลูกไว้กินยอดก็ได้ จิ้มจิ้มในกระถางอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเด็ดเอาไปกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ ตะลิงปิงนี่ก็ตัดแต่งไปเรื่อยเลย รอก่อนไม่รู้จะได้กินไหมเห็นหลายบ้านเขา โอ้ยยังดกบ้านน้องบีอ่ะช่องไม่บีปลูกผัก ตะลิงปิงดกมาก พลูแม่ เอาใบพลูแม่เนี่ยเอากิ่งเอาก้านเขาเนี่ยไปทำน้ำหมักก็ได้ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวโหสวยงามมากเลยโอ้เดี๋ยวเรามาถ่ายดีกว่า เดี๋ยวเรามาถ่ายโอ้สวยมากเลยเป็นกำแพงเนี่ย นะพลูแม่สวยมาก สวยจริงๆ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายยอดอ่อนกัน ถ่ายคลิปสั้นก็ได้เนี่ยพลูกินกระบากของแม่ เฮ้ย นี่เราก็จะเลี้ยงเขาไว้เหมือนกัน สำฉา จามจุรี ใบก้ามปู เนี่ยแหละเอาไว้ทำปุ๋ยหมัก เพราะเขามีไนโตรเจนสูง เราก็จะเลี้ยงเขาไว้เพื่อที่จะเอามาทำปุ๋ย เห็นป่ะ พืชผักต่างๆในบ้านเราสามารถทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดี ต้นยอต้นนี้ก็ เขาออกมาจากกำแพง อยู่ได้นานมากเลย เนี่ยเขางอกมาจาก ข้างกำแพงเห็นไหม เนี่ยข้างกำแพงเลย แล้วเขาก็โตมาขนาดเนี้ยแล้วเราก็ตัดเขาหลายรอบมาก นี่ก็เป็น อะไร ชะอม ตัดกิ่งปักชำ ให้ดูแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะ เก็บกวาดนู่นนี่นี่นั่น นี่ให้ดูฟูหมักคุณณัฐวุฒินวลจันทร์กัน นี่ ฟูหมักคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ เดี๋ยวเอาไอ้นี่มา เอาดินมากลบให้ เอามาโรยๆไว้เนี่ย นี่ ฟูหมักฟูหมัก เดี๋ยวเราจะบำรุงอย่างดีเลย เอามาโรยไว้ไง เขาขึ้นมาแค่ไหนก็ เฮ้ยขึ้นเยอะอยู่นะเนี่ย นี่ด้วย นี่ใบมะม่วงมันหล่นใส่ นั่นแหละ สวยงาม เดี๋ยวเก็บกวาดก่อน ด้านข้างยังไม่ได้เก็บกวาดเลยเห็นไหม ไปละ ลงคลิปไปแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิวนะจ๊ะทุกคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ทุกช่องให้ความรู้ ใหม่ๆเยอะแยะตะแปะเป็นลมเลย แค่นี้นะ